ยินดีต้อนรับกลับสู่ Engine Empire วันนี้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศจากซูเปอร์คาร์และรถพลังงานไฟฟ้าไปสู่สัตว์ร้ายเชิงกลของแท้ ยานรบที่นิยามความเป็นเจ้าครองสนามรบอย่างแท้จริงเรากำลังเจาะลึกไปยัง ที แปดสิบสี่ โอ พี แอล โอ ที เอ็ม รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถถังหลักที่ล้ำหน้าที่สุดของยูเครนและเป็นเครื่องจักรที่ไม่เพียงโดดเด่นในสนามรบเท่านั้นแต่ยังสะดุดตาในนิทรรศการด้านกลาโหมระดับโลกและโชว์รูมหรูที่ออกแบบมาเพื่อโชว์สุดยอดเทคโนโลยีการรบนี่ไม่ใช่แค่รถถังแต่มันคือสัญลักษณ์ของความเหนือชั้นในด้านเกราะเทคโนโลยีและพลังอำนาจ เมื่อมองแวบแรก ที แปดสิบสี่ โอ พี แอล โอ ที เอ็ม รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษา ดี เอ็น เอ ที่ดุดันของรุ่นก่อนหน้าเอาไว้แต่ได้รับการยกระดับด้วยโครงสร้างเกราะรูปทรงใหม่และการผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยรูปลักษณ์ของมันดูบึกบึนและน่าเกรงขามพร้อมเกราะคอมโพสิตและระบบป้องกันแรงระเบิด เอเรอ แบบนอสที่ออกแบบให้มีมุมเฉียบคมเหมือนรถถังจากอนาคตสีเขียวทหารแบบด้านของตัวถังช่วยลดการสะท้อนแสง ทำให้ดูน่าเกรงขามยิ่งขึ้นเมื่ออยู่ใต้แสงไฟในโชว์รูมด้านหน้าที่เปรียบเหมือนกันชนก็ได้รับการเสริมเกราะระเบิดชนิดคอนเทคหนึ่งและนอสเพื่อป้องกันทั้งกระสุนพลังสูงและหัวรบเจาะเกราะส่วนด้านหลังมีการออกแบบตะแกรงระบายอากาศใหม่และเสริมเกราะเพิ่มเติมเพื่อรับมือกับภัยคุกคามรอบทิศทางโดยเฉพาะจากโดรนและขีปนาวุธโจมตีจากด้านบนซึ่งเป็นภัยคุกคามสำคัญในสนามรบยุคใหม่ ภายใต้โครงสร้างเหล็กมหึมานั้นคือขุมพลังที่แท้จริงของ ที แปดสิบสี่ รุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซลสองจังหวะแบบ หก ที ดี สอง อี ที่ผลิตในยูเครนมีกำลังถึง หนึ่งพันสองร้อย แรงม้าทำให้สามารถวิ่งในภูมิประเทศที่ยากลำบากได้ด้วยความเร็วสูงสุดถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วอย่างเหลือเชื่อสำหรับรถทั้งระบบกันสะเทือนแบบทอร์ชั่นบาร์ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ซับแรงได้ดียิ่งขึ้นให้การขับเคลื่อนนุ่มนวลแม้ในพื้นที่ขรุขระและช่วยเพิ่มเสถียรภาพในการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงเกียร์อัตโนมัติรุ่นใหม่ยังตอบสนองได้ฉับไวและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น ซึ่งสำคัญอย่างยิ่งต่อภารกิจระยะไกลด้วยน้ำหนักรบเพียง ห้าสิบสอง ตันทำให้ ที แปดสิบสี่ เบากว่ารถทั้งฝั่งตะวันตกหลายรุ่นและคล่องตัวมากกว่าในเขตเมืองหรือภูมิประเทศที่เป็นภูเขา ด้านอาวุธ ที แปดสิบสี่ โอพลรุ่น สองพันยี่สิบหก ก็ไม่ได้เป็นรองใครติดตั้งปืนใหญ่เรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร รุ่น เค บี เอ สาม ที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะความเร็วสูง ระเบิดแรงสูงต่อต้านเกราะ ฮีท ระเบิดแรงสูงแบบกระจาย พี เอฟ ไอ รวมถึงขีปนาวุธนำวิถีด้วยเลเซอร์แบบคอมแบทที่สามารถทำลายเป้าหมายในระยะไกลถึง ห้า กิโลเมตร ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ สามารถยิงได้ถึง แปด นัดต่อนาทีลดภาระของคนโหลดและเพิ่มความเร็วในการยิงระบบรักษาเสถียรภาพของปืนได้รับการปรับจูนใหม่ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ให้สามารถยิงได้อย่างแม่นยำแม้ขณะเคลื่อนที่ซึ่งถือเป็นการอัปเกรดที่สำคัญในยุคสงครามเคลื่อนไหวความเร็วสูงอาวุธเสริมประกอบด้วยปืนกลร่วมขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลหนักขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร แบบควบคุมระยะไกลซึ่งเหมาะสำหรับยิงตอบโต้ทหารราบและโดรนโจมตี เมื่อคุณก้าวเข้าสู่ภายในคุณจะพบว่าภายในของ ที แปดสิบสี่ โอพลอต-เอ็ม คือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งแบบทหารกับความพร้อมสำหรับสงครามดิจิทัลยุคใหม่แตกต่างจากรถถังรุ่นเก่าที่ให้ความรู้สึกเหมือนเข้าไปอยู่ในกรงเหล็กโอพลอตมาพร้อมเบาะนั่งแบบตามหลักสรีรศาสตร์สำหรับลูกเรือสามในระบบปรับอากาศและกรองอากาศที่ได้รับการปรับปรุงและแดชบอร์ดดิจิทัลที่แสดงข้อมูลจากกล้องถ่ายภาพความร้อนคอมพิวเตอร์ คำนวณวิถีกระสุนและระบบสื่อสารที่ทันสมัยผู้บังคับการและพลยิงสามารถเข้าถึงเซ็นเซอร์มุมกว้างและระบบกล้องกลางวันกลางคืนแบบมี ระบบกันสั่นได้อย่างเต็มที่ทุกองค์ประกอบภายในถูกออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพความอยู่รอดและการประสานงานแบบเรียลไทม์ในสถานการณ์ที่ร้อนระอุระบบควบคุมการยิงก็ได้รับการอัปเกรดให้ตอบสนองได้เร็วขึ้นพร้อมระบบช่วยเล็งเป้าหมายด้วย เอ ไอ ที่สามารถระบุและโจมตีศัตรูหลายเป้าหมายได้โดยอัตโนมัติ มาดูเรื่องตัวเลขกันบ้าง ที แปดสิบสี่ โอพลอต รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มีราคาต่อคันอยู่ที่ประมาณ สี่ ห้าถึงห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับแพ็กเกจและอุปกรณ์ที่ติดตั้งเพิ่มเติม ซึ่งถือว่าต่ำกว่ารถถังตะวันตกรุ่นใหม่อย่าง เอ็ม หนึ่ง เอ สอง Abrams ซี พี วี สาม หรือ Leopard สอง เอ เจ็ด อยู่พอสมควร แต่ยังคงให้สมรรถนะด้านความคล่องตัวและอานุภาพการยิงที่ใกล้เคียงกัน สำหรับประเทศที่ต้องการรถถังสมรรถนะสูงที่ผ่านการพิสูจน์ในสนามรบจริงโดยไม่ต้องจ่ายแพงแบบมาตรฐานนาโต้โอโหยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งยูเครนได้เร่งกำลังการผลิตทั้งจากโรงงานของรัฐและภาคเอกชน อีกทั้งยังได้รับความสนใจจากนานาชาติเพิ่มมากขึ้นแม้จะเคยมีปัญหาเรื่องห่วงโซ่อุปทานในช่วงก่อนหน้านี้ก็ตาม ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนพันธุ์แท้เทคโนโลยีทหารผู้หลงใหลในอาวุธสงครามหรือแค่คนที่ชื่นชอบเครื่องจักรกลสุดขีดที แปดสิบสี่ โอพลอต เอ็ม ปี สองพันยี่สิบหก คันนี้ คือยานพาหนะที่ควรค่าแก่การจับตามองมันรวมพลังสังหารในสนามรบเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัยและระบบภายในที่ออกแบบอย่างประณีตกลายเป็นแพลตฟอร์มที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องและเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าคุณไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อใหญ่ที่สุดในวงการถึงจะครองสนามรบได้ แค่ต้องถูกสร้างมาเพื่ออนาคตเท่านั้นขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปที่ Engine Empire